ความเป็นมาในการที่เริ่มเลี้ยงปลากัดอะ
ก็จริงๆแล้ว ลุงแดง จบทางวิศวะนะครับก็ทำงานเป็น ลูกจ้างอยู่ในโรงงานมาจนถึง ปลดเกษียณแต่ความชอบ เรื่องของปลากัดเนี่ยชอบตั้งแต่เด็ก เกิดทางใต้แล้วก็เห็นปลากัดตั้งแต่ตัวเล็กๆก็เลยชอบเลี้ยงกันมาตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก ป เจ็ด จนถึงมาอยู่กรุงเทพได้มาอยู่กรุงเทพเรียน หนังสือก็ยังเก็บมาเลี้ยงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความชอบตั้งแต่ตอนเด็กมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับความ เลี้ยงสัตว์ถ้าเราชอบตั้งแต่เด็กเราสามารถกลับมาเลี้ยงตอนที่เรามีประสบความสำเร็จได้ นะครับก็ถามว่าปลากัดมีหลายสายพันธุ์ไหม มีหลายสายพันธุ์เยอะมาก แล้วก็ จริงๆลุงชอบปลากัดป่า เป็นการปลากัดป่าพัฒนาสายพันธุ์ เพราะว่ามองแล้วเนี่ยการให้สีสันเนี่ยจะดูเป็นธรรมชาติอย่างเช่นตัวสีน้ำตาลอยู่ๆพอพองสู้ก็จะเกิดเป็นสีเขียว สีน้ำเงินซึ่งอันนี้เป็นเสน่ห์ของปลากัดป่า มาหลงไหล ปลากัดยักษ์ นะครับเหตุผลที่มาหลงไหลปลากัดยักษ์เนี่ยปลากัดยักษ์เป็นการพัฒนาสายพันธุ์โดยคนไทยแท้ๆนะครับและเป็นที่แรกของโลกแน่นอน นะครับโดยคุณลุงสละ จากเพชรพันปลาฟาร์ม ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่ หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ คนในประเทศไทยหรือคนทั่วโลกต้องรู้จักเขานะครับว่าลุงสละเนี่ยจะเป็นคนค้นพบปลากัดยักษ์ ที่แรกของโลกแล้วเป็นการให้สายพันธุ์ที่จากปลากัดธรรมดาที่โตสักห้าเซนติเมตร สามารถพัฒนาให้โตได้ถึง หก หก หกเซนครึ่งถึงเจ็ดเซน และเป็นการพัฒนาที่ไม่น่าเกิด ก็จริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปว่าปลาเล็กเป็นปลาใหญ่ได้ไหมลุงสละแกใช้ระบบเมนเดลธรรมดาใหญ่เจอใหญ่ใหญ่เจอใหญ่ก็เป็นการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ปลากัดธรรมดา ใหญ่ที่สุดในหัวคลอกในบ่อแล้วลองเก็บไว้ แล้วลองเอามาเพาะใหญ่เจอใหญ่ จากใหญ่เจอใหญ่ก็จะเกิดความนิ่ง เมื่อเกิดความนิ่งมาตรฐานของไซส์ก็จะโต นี่คือความหลงไหลของการ ปลากัดยักษ์
คุณลุงสลาเขาอยู่ที่จังหวัดอะไรอะคะ
คุณลุงสละ เพชรพันปลาฟาร์มเนี่ยอยู่ที่ ปทุมธานีคลองหลวง นะครับตอนนี้ลูกชายคุณนที รัตนพิเชษเปิดฟาร์ม ชื่อฟาร์มเพชรบางไทรฟาร์มนะครับเขาก็ทำปลากัดทั่วไปส่งส่งออกนะครับแต่ว่ามีปลากัดยักษ์ไหมก็มีแบบ ไม่ทั่วไป แต่ คุณนทีก็ยังเป็น ผู้เป็นลูกที่สืบทอดในเรื่องของปลากัดยักษ์ลุงเป็นเหมือนกับสายตรงที่เริ่มที่ไม่ยอมทิ้งสายพันธุ์นี้แล้วเอามาพัฒนาต่อ โดยที่ทำให้ทั่วโลกยอมรับ อันนี้คือความหลงไหล
ลุงแดงไปรู้จักกับลุงสลาดได้ไง
เอ่อเคยเจอที่เขาเปิด คุณนทีเปิดเป็น ร้านขายปลาที่ในสวนจตุจักร คุณลุงก็เป็นคนชอบที่จะไปเดินคัดเลือกปลานั่งเลือกวันที่เป็นปลาสวยงามก็ไปเจอเมื่อเจอก็ได้เห็นแล้ว ถูกใจว่าอู้ปลากัดอะไรตัวใหญ่จังเลย ตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ ไม่เคยทิ้ง สักนิดเดียว ว่าทำไมลุงถึงชอบปลากัดยักษ์